อะไรเพื่อน
เนี่ยเนี่ยพี่จี้เขาเอาไม่อยู่เลยเนี่ยเอาไงดีวะ
ลั่นดิเพื่อนลั่นดิพี่จี้อะลั่นเลย พี่จี้อยู่ในวอลป่ะครับถามเพื่อนลั่นดิเพื่อน เกียร์บอกธีรเดชอะยอมเหรอ พี่จี้อยู่ในวอลป่ะครับอะไรอะเพื่อนเอาเลย ไม่ก็หนูปางขี้งอนก็ได้เพื่อน หนูปางขี้งอนพี่จี้
ไหนครับผมไม่เห็นป๊าป๊าเลยครับผมอยู่กลางเมือง
ใช่เหรอ
เออเอาดิ
หน้าธนาคารเนี่ย
ป๊าป๊าครับป๊าป๊า
ที่อะไร
ทำอะไรครับเนี่ยป๊าป๊าทำอะไร
ไอโปเมื่อวานมีคนมาติดต่อเข้าแก๊งวะ
ใครวะเพื่อน
ชื่อชื่อจีจี้วะ พี่จีจี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ เป็นน้องผู้หญิงมันจะกะว่าจะเอาไปคุยอยู่
เออ
เด็กใหม่เองเล่นเก่งดีนะเด็กใหม่
จีจีจี้อันเนี้ยเพื่อนเขาอยู่แก๊งอันนี้มาก่อนอ่ะแก๊งไทยแอร์เวย์อ่ะมาก่อนเขาเลยมาขอเข้าแก๊งเราใช่ปะ
ใช่เหรอ ไทยแอร์เวย์
ครับทำงานครับ
ความสามารถเยอะป่ะเพื่อนคนนี้
แต่ว่าวันนึงก็มีมีคนมาติดต่ออันนี้เพิ่มด้วยนะคะ เออชื่อพี่พีกับพี่ซันนะคะ
ฮะ โอ้โห
เกียร์เหรอคนหนึ่งหัวเกียงเกียงคนหนึ่งแก้มตุยตุยอ่ะ
ผมไม่ได้ชื่อซันนะเพื่อน บอกเลยน้อง
เหมือนตายังเหมือนปือปือนิดนึงอะหนูไม่รู้เขาไปทำอะไรมาหรอแต่ว่าถ้ามาเทสหนูก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเขายังไม่ลืมตาเลยน่ะ
โดนนี่ละ ครับพี่อยู่แลนด์มาร์กนี่แหละพวกพี่อยู่แลนด์มาร์กนี่ไงสามคน
ไม้ดุนอยู่ใน ดุนอยู่ในสระน้ำดุนขึ้นไม่ได้
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวพี่ให้วิลลี่ไปช่วย
ดุนหน่อย
เขาเก่งอยู่นะคะแต่หนูคิดว่าเขาน่าจะแบบแฮงแฮงอยู่น่ะ
อืม
เคลียร์ดิเพื่อนเคลียร์น้อง เคลียร์น้องจี้ดิเพื่อนงงว่ะ น้องจี้พูดชื่อเล่นนายเพื่อนชื่อจริงนายอะเคลียร์ดิเพื่อนดาราเพื่อนดาราช่องสามนะเว้ยเพื่อนโหยอมเหรอ โหระดับหนูปางเลยนะเว้ย
ไม่ใช่กูแหละ
ตุ่นพี่มาช่วยแล้วตุ่นมาเดี๋ยวพี่พาไปหาวิลลี่ตุ่นมานี่
ฮ่า
ตุ่นมาตุ่นมา
ไปเลย ป้า
เอ้ยเดี๋ยว
นี่ไงตุ่นเนี่ยเนี่ยวิลลี่เนี่ยคนเนี้ยช่วยช่วยช่วยนาได้ไหมคนเนี้ย
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
ลุงวิลลี่เป็นอะไร
โดนล้อเนี่ย
โดนล้อเรื่องอะไรเหรอ ตุนก็มีน้ำล้อโดนไหม
อะไรอะไรนะ
ตุนก็มีล้อ
ไหน
กระเป๋าอะไร
ไม่เอา
ก็คือถ้าลุงวิลลี่โดนล้อ ตุนมีล้อ
พร้อมมึงนะ
อ้าวพี่โปคะ
ครับผม
พี่ผีเขาเงียบไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับไปไหนไม่รู้ครับ
อะไรนะคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงพี่ไม่ถึงพี่ไหนนะ
อะค่ะ
พี่พี่อะไรนะครับเสียงตัด
พี่พีนะคะ
พี่ว่าอะไรครับมันเงียบไปไหนไม่รู้ครับ พี่ระเดชอะไอพี่ระเดช
ลุงวิลลี่เป็นอะไร
โปโปช่วยกันสิโปโป
เป็นอะไร
เพื่อนบอกว่าอะไรเพื่อนอย่ายอมเพื่อนโหก็บอกไปดี ว่ามีคนมา test ด้วย หนูปางอะไรเพื่อนก็พูดไปอย่ายอมเพื่อน อย่ายอมเพื่อนอย่ายอม
อืมอืม
คุยสิเพื่อนหนูปางอ่ะ
พี่ซันคะ
พี่สันพี่สัน
ไม่ใช่ผมนะไอ้ผมพูดจริงๆไม่ใช่ผมนะ
พี่ซัน
ข่าวมั่วไอ้ตระกูลเคนไปบอกมั่ว รั่วไปหมด
ลืมไหมพี่ซันเดย์ไม่อยู่
น้องปั่นเพื่อนน้องปั่นประสาทผมบอกแล้วเพื่อน แต่ตอนเนี้ยน้องรู้ชื่อแล้วทีพีระเดชอ่ะเพื่อนยอมไม่ได้นะเว้ย
อืมไม่ใช่อ่ะ
พีระเดชอะยอมไม่ได้นะเว้ยพี่พี เอาหน่อยดีวะ
สีเนี้ย
ลั่นดิ มีอะไรเปล่าหนูปังคิ้วขมวดอ่ะเพื่อนลั่นดิเพื่อนอย่ายอม
มีข้าวไหมเพื่อน
เอาเลขอะไรเพื่อน
ไอดี ไอดีอะไรวะเนี่ยไอดี สามสองศูนย์เจ็ด
อันนี้มึง มึงสู้น้องมึงสู้มึงสวนน้องหรือ
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหววะสู้สู้ไม่ไหววะ
มึงอะไรวะเพื่อนงงว่ะ
สวนไม่ได้เลยเพื่อน
สวนทีคำไม่ตกฟากเลยเพื่อนโหเอาให้สุดดีใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันนะอันนี้หนูปางได้กล่าวไว้ก็ว่าไปลั่นไปดิ
ช่วยสวนหน่อยสิเพื่อนโอ้ยสวนคนเดียวเลยอ่ะ
เป็นไรเหรอครับป๊าป๊า
ตอนนี้นายโดนอย่างเดียวเลยเพื่อนโห นายโดนทั้งชื่อเล่นชื่อจริงโหโดนหลายอย่างอะเพื่อนอย่ายอม
อืม
สวนเลย
สวนหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนลองลองมิดยูนิเวิร์สสยองผมให้ข้อมือเพื่อนเอาเลยเพื่อน
เอาเลยเหรอ
ใช่เอาเลย
จุดเดี๋ยวนี้นะอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน
ครับตูน
อะไรคือเห็นดีเหรอคะพี่พี่โป
อะไรนะตูน
พอดีว่าพี่ไปดู ละครมามีคนกล่าวไว้
เขาพูดถึงพีระเดชอยู่
ชื่อ น้องปัง
เฮ้ย
กูใส่ไปเต็มแม็กเลยเพื่อนเอาดิกูใส่ไปเต็มแม็กเลย เพื่อนกูใส่ไปเต็มแม็กเลยเพื่อนเอาดิ
ดิเพื่อน
กูใส่พังเลย
เต็มที่เต็มที่
กูคุยให้มึงแล้วเนี่ย
เต็มที่เลย
น้องไม่รู้อะไรกูจากน้องไม่รู้อะไรกูทั้งนั้นแหละ รู้แค่ซัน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 คือใครก็ไม่รู้เอาจริง
เออกู กูโดนสวนแบบ ฮุก ฮุกทีแบบ
กูใส่พังอ่ะกูใส่พังเห็นปะเงียบเลยเห็นปะ
เอาเลยเพื่อน
โดนน้องปังโดนกูใส่พังอ่ะเงียบอ่ะเงียบกริบอ่ะ เมื่อตอนเนี้ยมึงเป็นอันนี้แล้วเพื่อนน้องมองโบมึงแล้วพูดตรงนะ
อืม
คือน้องรู้เลยพูดอะไรมึงไม่กล้าสวนละ
ได้ ได้ได้ดิ
เอาดิเพื่อนสู้ดิอย่ายอม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มที่เพื่อนออกออกมาแทนหน่อยอะ
ออกมาไปแล้วเมื่อกี้เห็นว่าเงียบเลยนะ สงบไปแล้ว โอ้นึกว่าจะแน่เอาดิเพื่อนปั่นดิ
จอจอจอจีน่าหรือจีจี้นะอยู่อยู่
เอาดิกดพูดดิ
เอ้ยไม่เอา
โหเพื่อน เอาให้สุดอย่ายอมโหเพื่อนเลยน้องมองโบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะเพื่อนผมไม่อยู่ไม่มีใครช่วยนานแล้วจริง
พี่โป พี่โปคะ
ๆอะไรนะครับจอจอจีน่าหรือจีจี้อะไรนะ
พี่ พี่พี่โปว่า ว่าอันนี้พอดีเล็บเจลนี่หักนะนี่จะไปทำแต่พี่โปว่าเล็บลายแพนด้ามันเสียวไปไหมอ่ะ
โห
อะไรนะน้องพูดว่าอะไรนะ
โอ้โหเฮีย เฮียโดนว่ะเฮีย
เล็บเจลอ่ะเล็บเจลอ่ะ
นี่พูดอะไรเพื่อนไม่พูดละ
แล้วอะไรอ่ะหนุ่มเล็บเจลกับนายพีระเดชอ่ะ
เฮ้ยเด็กลาดลีมันอะไรเนอะนะเฮ้ยฮัลโหล
นั่นอะไรไปตุนชื่อสมพงษ์เล็บเจล
เออ น้องมาโบดแล้วเพื่อนจริงรีเงียบขนาดเนี้ย
อืม
ผมใส่ไปเยอะแล้ว
อืม ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว
ยอมมาเพื่อนงั้นเงียบนะ
อืมเงียบก่อนนะ
อันนี้พี่ยอมกันแล้วเหรอพี่โปโลพี่วิลลี่
พี่โบโล
ว่าไง
เขาดูเป็นลูกคุณหนูอะดูตุนนี่
คนไหน
เนี่ย
หนูไม่ใช่ลูกคุณหนูนะคะ
ตุ่นก็ลูกคุณหนูตุ่นโชว์เลยตุ่นมีรถอะไร ตุ่นโชว์มา
ทำไมตุนดูมอมกว่า พี่โบโลไม่พาไปขัดผิวอะ
โอ้ ต้องขัดกี่ปีนะตุ่น
อืม
ตัวเล็กมีแหวนอมยิ้มขายไหมอ่ะ แหวนอมยิ้มอ่ะ
ต้องขัด ฮัลโหลเพื่อนเงียบเงียบเลยนะเพื่อนเงียบเกินหรือเปล่า
เออ เงียบเลยเพื่อนทำ
เออเงียบเลย
ยังไงดี
โอ้น็อกแล้วเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้โดนน็อกแล้วเพื่อนอย่างเงี้ย
ทำไงได้เพื่อน
ไม่ไหวแล้วเพื่อน ถ้าเป็นนะถ้าถ้าเปรียบเสมือนนักมวยนี่เพื่อนโดนนะผมบอกเลย เพื่อนแพ้แล้ว
เราทำอะไรกันอ่ะ
สบายสบายเลย
งั้นถ้าหนูพร้อมไป
อยากไปดู
ไม่คนจะเป็นจิ้งจกนี่นะ
ครับที่ไหนอ่ะ
พี่โบโลไปไหนอ่ะ
ไม่ไหวตุน
พี่ก็พี่โทรไป
หนูทำอะไรเนี่ย
แล้วพี่ก็ โทรแล้วก็กดโทรใช่ไหม
งานนี้เนี่ย เตรียมตัวเป็นคนแพ้ได้เลยนะ นี่
ฮะ
แกอยากเห็นฉันโกรธใช่ไหม
เอาดิ
ฉันไม่หลงกลแกหรอก
เอาดิ
แล้ว
เอาดิเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อนลั่นดิ กลัวอะไรอ่ะ เอาดิเพื่อนกลัวอะไรอ่ะลั่นดิ ร้องอ่ะเพื่อนผมบอกเลยร้องอ่ะร้องอ่ะเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อนเอาดิ
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน แกโดนฉันเอาคืนแน่
หนูปราง ขึ้นรถเถอะลูก
เอ๊ะเหรอเมื่อกี้เสียงอะไรนะวะ
หนูฟางขึ้นรถเถอะลูก
<laughs>
หนูโปขึ้นรถเถอะลูก
เฮ้ยออกวอหนีเลยเพื่อนออกวอหนีเลย <laughs> น็อกแล้วเพื่อน
หนูฟังขึ้นรถ
ออกวอหนีหนูพาวอหนี
อ๋อเหรอ หนูปังขึ้นรถเถอะลูก
หนูปางยอมแล้วหนูปางไม่ช่วยยิว หนูปางแพ้ยิว ช็อตเมื่อกี้โดนเส้นหนูปางแน่นอน
ตุ่นรู้จักหนูปางไหมตุ่น
ไม่รู้จักอ่ะ
ฉันไม่หลงกลแกหรอก แล้วเราจะได้เห็นดีกัน แกโดนฉันเอาคืนแน่
หนูปลา
ฉันไม่หลงกลกันหรอกแล้วเราจะได้เห็นดีกันโอ้ย
มั่วอีกอะ
ฉันไม่หลอกกลกันหรอก
แกเดี๋ยวฉันเอาคืนแน่
ก็บอกเหลือสองไม่เอา
ฮึฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยถ้าถ้าถ้าขำแบบปีศาจนี่ลั่นเลยนะละครนี้ดังอ่ะ
ย่า นี่นี่เพื่อน
ยี่ห้อ
อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ออกวอทำไมดิต้องโทรตาม
โทรดิเพื่อนเช็คดิไปถึงไหนแล้วนะ
<laughs> ไปไหนแล้วครับน้องไปไหนนี่ อ๋อไม่ว่างอือฮึ
น็อกหรือเปล่า น็อกเอาหรือเปล่ากดพูดเลยกดพูดตอนโทรเนี่ยถ้ารับอ่ะ
ได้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 แล้วเราเราจะได้เห็นดีกัน
เออ
เออ
โทรจริงไหมเนี่ยเพื่อนเฟกไหมเนี่ย ต้องช่วยพวกพี่นะพี่สู้ไม่ไหว
อืม
พวกพี่โดนน็อก
หนูไม่เข้าใจพวกพี่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ <laughs> จีบสาวเหรอ
โดนดารา โดนดารา โดนดาราเล่นงาน